ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่อย่าบอกนะว่ามึงกำลัง in love อะ
เซอร์ไพรส์
พี่ต่อ พี่ไฟฟ้า ผมขอโทษ ผมอยากอยู่ใกล้ๆพี่ไฟฟ้า
รู้แล้ว เราสองคนรักกันจะตายเนาะเป็นแฟนกันนะครับ
เป็นแฟนกันครับ
ฝันเหรอเนี่ย ไม่ได้ฝันนี่นะ พี่ไฟฟ้ามีแฟนแล้วจริงด้วย ทำไมแฟนพี่ไฟฟ้าน่ารักขนาดนี้หือ
เช้าแล้วครับ
แฟนพี่ไฟฟ้าตื่นแล้วเหรอครับ Morning Kiss ครับ
Morning Kiss ครับ
Morning Kiss Morning Kiss
แค่เพียงเธอเข้ามา ช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มเธอเติมเต็มให้ชีวิตครบทุกอย่างกว่าที่เป็นเธอทำให้ในวันนี้ perfect ทุกๆวินาทีเดินเร็วขึ้นทันใด เพ้อไปแค่แป๊บเดียววันๆก็ผ่านไป แค่มีเราข้างกันแค่มีเธอข้างๆฉั จากคืนวันธรรมดากลายเป็นพิเศษขึ้นมา จากท้องฟ้าที่อ้างว้างมองไปกลับมีแสงดาว จากชีวิตที่ลำพังถูกโอบล้อมด้วยความหวังทุกนาที ในวันนี้เพราะเธอนั้นเข้ามา ช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป เติมช่องว่างที่มีอยู่ในใจ เธอช่วยสอนให้ฉันมองเห็นความรักที่ไม่เคยเห็นที่ไหน เธอทำให้ในวันนี้ perfect เธอทำให้ในวันนี้ perfect
ครับ
เอ้า
เชิญครับ
สวัสดีครับน้องไม้สวัสดีครับ เป็นไง มีแฟนคืนแรก อยากเลิกยัง
ไอหมาเดี๋ยวกูถีบให้หรอก
ทำอะไรเนี่ย
มันทำตามเราอะ
มึงคิดว่ากูทำไม่ได้ไง
พี่ไฟฟ้า
แล้วมึงทำนี้ได้ปะ
ไป ไหวอยากได้แบบนั้นบ้างอะอยากได้แบบนั้นบ้างทำให้หน่อย เดี๋ยวนี้เลย อย่าไปยอมมันดิโอ้โหดูมัน อยากได้แบบนั้นบ้างอะอยากได้แบบนั้นอะ
ไปเรียนได้ยังครับ
ไอ้น่ารักไอ้แฟนพี่ฟ้า โอ้ยตายแล้วอายคนเขาเนี่ย ไม่เชื่อ
พี่ไฟฟ้าสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากน้องวายด้วยนะเดี๋ยวอีก2 ชั่วโมงพี่มารับ
พี่ไฟฟ้า ผมโตแล้วนะไม่ใช่เด็กอนุบาล
โอ้ยนี่ถ้าพี่เฝ้าหน้าห้องได้เนี่ยพี่ทำไปแล้ว
ทำตัวดี
ๆเอ้า ก็ตั้งแต่เราเป็นแฟนกันมาเนี่ยพี่ไม่เคยอยู่ห่างเราเกิน20 นาทีนะ
เบาๆมึง
ใช่ครับนี่ แฟนพี่ไฟฟ้าเองครับ หนูนี่แฟนพี่ไฟฟ้าลูกนี่แฟนพี่ไฟฟ้าครับ
นะพี่ไฟฟ้าผมอายคน
โอเคไม่แกล้งแล้วก็ได้ งั้นเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ คิดถึงนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บแฟนพี่ไฟฟ้าจุ๊บจุ๊บครับI love you I love you นี่แฟนพี่ไฟฟ้าดูสิดูสิคนเนี้ยเป็นไงน่ารักไหมล่ะโอ้ยน่ารักอะ บ้าไปแล้ว
คือว่า
คือ
โอ๊ย
ดี
เล่ามาให้หมดเลยนะ
ฮัลโหล ไฟฟ้ามาแล้วจ้า เป็นไงกันบ้างทุกคน สบายดี ตั้งใจเรียนไหมเราอ่ะโอ้โอ้ my bro what's up man
Hey
good day good weather ว่ะ bro
โอ้ยอยู่ประเทศเดียวกับกูปะวะเนี่ย เอ้ย อารมณ์ไหนของเพื่อนกูวะเนี่ยโอ้โหบอกอากาศดีตอนนี้ดอยสุเทพลาวาจะทะลักออกมาแล้วเนี่ย อากาศดีเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหแอร์ทำงานร้องเอียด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 แต่เพื่อนกูขึ้นลำเฉย
ตัวข้านั้นมีน้ำหัวไฟฟ้า
เออ
วันนี้วันดี ปังปัง
เออเหี้ยพอแล้วเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย
อะไร ไม่ได้เป็นอะไรอารมณ์ดีเฉยๆแล้วมึงมาลำกับกูทำไมเนี่ย
เอ้าอารมณ์ดีเหมือนกัน
อ๋อเหรอลำต่อไปล่ะ ดีนะครูไม่มาไม่งั้นโดนเขาเรียกห้องปกครองแน่ๆพี่ไม่ได้เป็นอะไรนะน้องจ๋า
พบกันได้ไง
ตอนไหน
เมื่อไหร่ แล้ว
เป็นแฟนกันเมื่อวาน พี่ไฟฟ้าขอแล้วกูก็ตอบตกลง ก็กูรักเขาอ่ะพวกมึงก็รู้
เว้ย ดูเพื่อนมึงดิ
เพื่อนมึงอะไร
เพื่อนมึงเหมือนกันแหละ ใครโทรมาวะมึง
นี่คือการซ้อมคนสุดท้ายแล้ว ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจด้วยนะครับ
มึง เราไปเตือนเพื่อนหน่อยไหม
ไป
ก็มึงดูมันดิ ประกวดดาวเดือนนะเว้ยทำเหมือนกับค่ายรอดอ โหดไปไหนวะ
ปล่อยแม่งเถอะมึงก็รู้เยอะ
พี่สติไม่ค่อยดี
ทำไมพี่โป้ได้ขึ้นมาเป็นเฮดงานประกวดดาวเดือนนะครับพี่
คืองี้น้องกัน ครับ รู้แล้วเหยียบไปเลยนะ
โอ้โหเฮียเล็บ โทษครับพี่โทษครับโทษครับ
ไม่เป็นไรปล่อยผ่านลูก มีไว้น้อง
ครับ คือไอ้โป้อะ มันเลิกกับแฟน
ฮะ อกหักเหรอ
เอออกหัก
แม่งก็เลยเพี้ยนสติไม่ดีฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยก็หาอะไรทำแก้ฟุ้งซ่านนอนก็ไม่ได้กินก็ไม่ได้
แล้ว พี่เขาอกหักได้ไงพี่
กับแฟนมันนะดิ บอกว่ามันดีเกินไปอ่ะ
น้องๆคบปะเนี่ยฮะ
ยาวมากเลย
มีร้านตัดผมป่ะ มีพี่ผมมีร้านประจำอยู่ข้างหน้า มึงไปบอกมันหน่อย
มึงแล้วไอ้เรื่อง
กูไว้
นี่กูกำลังทำงานอยู่มึงคุยอะไรกันเสียงดังวะฮะ
เดี๋ยวเก็บให้ครับเดี๋ยวเก็บให้ครับ
มึงไม่ต้องยุ่ง
เป็นไร
เปล่านี่
ไป
วันนี้น้องวายต้องไปเจอพี่ต่อ เพราะพี่ต่อเขาขอนัดเจอ วายก็อยากเคลียร์ด้วย
พี่ต่อนี่ ที่เป็นรักแรกของน้องวาย
โอ้ย เรื่องอดีตไปพูดถึงมันนี่วะ ตอนนี้เนี่ยรักเดียวของน้องวายคือกูเว้ยจำมันใส่สมองไว้ด้วยเข้าใจปะ
แล้วที่มึงมางุ่นง่านเป็นอะไรแบบเนี้ย น้องวายทำอะไรไม่ไว้ใจ
ถึงร้านแล้วนะกำลังนั่งคุยกับพี่ต่อตอนนี้สั่งขนมหวานแล้วกำลังกลับแล้วนะ
แฟนกูทำถึงขนาดเนี้ย ถ้ากูยังไม่ไว้ใจอีกกูก็ไปตายเฮ้
นี่น้องวายน่ารักขนาดนี้เลย
เนาะ น่ารักเนาะโยธา
นี่มึงเป็นหนักนะเนี่ย
มึงก็หนักเหมือนกันแหละ
แล้วสรุปเป็นอะไร
ก็เพราะน่ารักแบบนี้ไง กูเลยห่วงอ่ะ ถึงกูจะมั่นใจว่าน้องวายรักกูมากแต่กูไม่อยากให้น้องวายไปกับมันสองคนปะมันทั้งหวงทั้งหึงทั้งหน่อยทั้งหงอยทั้งเศร้าเหมือนหมามึงเข้าใจเปล่าโยธา ฮะ
ดักไปได้มึงเนี่ย
พี่ไฟฟ้า
คิดถึงจะตายแล้วเนี่ยไปไหนมาคิดถึงไหมคิดถึงกันบ้างไหม
ถึงเหมือนกันครับ
คืนนี้แม่ชวนไปกินข้าวบ้าน
เดี๋ยวกู
โอเคครับพี่โยธา เจอกันตอนเย็นนะครับ
เจอกันครับ
ไม่ได้อยากไป
พี่บอกผมเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าทุกปัญหาเนี่ยมันแก้ได้
กูบอกแล้วว่าทุกปัญหามีทางแก้ ถ้ามึงแก้คนเดียวไม่ได้ก็จะมีกูเนี่ยแหละ ที่อยู่คอยช่วยมึงแก้เอง
แต่ถ้าพี่แก้คนเดียวไม่ได้เนี่ย ผมก็จะอยู่ช่วยพี่เหมือนกัน นะครับ
ใจจะขาดแล้วแฟนน่ารักเกิน
เกินไปแล้วครับ
แล้วนี่ ไปคุยกับพี่ต่อมาเป็นไงบ้างอะ
เมื่อวานผมขอโทษนะครับ ที่หายไป โดยไม่ได้ตอบคำถามของพี่ก่อน
วายยังชอบพี่อยู่ไหม
โชว์ข้างในจะเริ่มแล้ว เรารีบไปกันดีกว่าครับ
ไม่เป็นไร นะสั่งอะไรกินก่อนไหม
ผมเคยชอบพี่นะครับ เคยชอบจริงๆ
เคย งั้นเหรอ
แต่ตอนนี้ ผมไม่ได้ชอบพี่ต่อแบบนั้นแล้ว
วายมีคนในใจแล้วเหรอ ใช่ นักร้องบนเวทีคนนั้นไหม
ใช่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ไม่ได้บอกพี่ตั้งแต่แรก
ไม่เป็นไร วายเป็นวายแบบนี้เนี่ย มันก็ดีที่สุดแล้วล่ะ
ขอบคุณที่เข้าใจผมนะครับ
เป็นพี่น้องกันก็ดี ไม่ต้องเลิกกันด้วย
เป็นแฟนกันนะก็ไม่ต้องเลิกกันเหมือนกันนั่นแหละ สารแหน่พี่ต่อ
เป็นอะไรครับ ถึงเหรอ
ที่สุด
ผมกับพี่ต่อเนี่ยจบกันไปแล้วครับ ตอนนี้น้องวายรักพี่ไฟฟ้าคนเดียว แล้วนี่พี่ต้องรีบไปซ้อมต่อไม่ใช่เหรอครับ ไปกันเถอะ
แพ้อีกแล้ว รอบคอบเลย น้องวายไหมพี่ไฟฟ้ากอดหน่อยน่ารักเกิน
แม่ต้องขอบคุณน้องวายนะลูกที่ปลดล็อกให้กับลูกของแม่
ขอบคุณนะที่ทำให้การกลับบ้านครั้งนี้ของกูไม่โดดเดี่ยว